สวัสดีค่ะมากินเข่ามือเนี่ยกินเขาก็ลาบวายอกะก็อยาก <laughs> มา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 เขาเนี้วค่ะเขาเนี้ววันบ่ไดหนึ่งไม่ดอกเขาเนี้วอุ่นเอามันเหลืออุ่นเอาแต่ว่าบ่าอุ่นห่อนถ้าอุ่นห่อนไายเดี่ยวมันสีแข็งเสียดายนะแข็งเราก็กินบ่เบิดเสียดายบ่แมนกินบ่เบิดบ่ไดกินกินบ่ไดกระเทียมอัน ลาบดำแน่ดอกบ่แม่นลาบดอกน้ำตกบ่แม่ป็นยังได้ก็เป็นสีจังสิสีบ่สวยเพราะว่าใส่บักขามใส่บักขามน้ำบักขามดำดำมันเลยเป็นสีแบบจังสิใส่ทั้งบักขามบักเน่าไหม เวลาเห็ดน,น้ำตบคอยคอยใส่มักใส่นำ้ำบอกเขามันมันหวานดีแซ่บดีอืม,ม,ม จะได้จะได้ใบไม่ได้กินสวงซื้อมาสงงสามมือไม่ได้กินมันกระเสียลหรอมันเป็นเสียดอกอ<ม>ันมันสํานังหมูกระใสอยู่หางเลี้ยวไปเห็น <laughs> สีเปยังยั้บอกกินเขาไรไก่สีน่าหอนแล้วยานขีปโออกนาหอนใส่สุดถ้าเจอได้ใส่สุดว้นามเด่นน้ำเขาสนหรือเ่ากำลังเขายิ้มอยู่ไปได้สองอาทิย์ละ กินพ like? like mm ักเลยหลายมันจะได้กิมพักไหม กินดังเฮือนๆลาบลาบน้ำตกนี่มันต้องกินกับกระเทียมมันยังแส่บพี่น้ะองแซบดีครับ อ mm ืม hmm. อ mm ืมเล็กพี Pet ่กินูครับเพชรเพชรแล้วก็ต้องกินเพราะว่าอยากกิน เผ็ดทั้งหอมทั mm ้งกระเทียมทั้งบักพริดดีตะลนใสจจานอื้ม พ่าทำงานลูกอืมวปาก็มาอืม ขอบคุณคนใน Youtube น้ำตาขาด้วยที่มาค่อยเมืองค่อยเบาค่อยอ่าคอมเมนต์ให้กำลังใจมันมีหน่องคุณหนึ่งยู่คอยมาติดตามตลอดอ้านของคนตลอดแหละ <c oughs> ขอบคุณในไลน์เราจะัาจําซื้อเมื่อไหร่ เผ็ดมิแต่รแน่วเผ็ดเผ็ดหอมกระเทียมพริกม,มีแห้งเด้อเผ็ดก็เด้อเผ็ดแบบมีแหง้ง ข่านย่างเบลกระดาษอืม <c oughs> เพชรต้นหอมถึงช่วงเลย <c oughs> เขาคับน้อยกินไรมีส่วน ไล่มาจะได้เหรอวันจานบอ่ะกระเทียมื่องหอม กรรมนี้แต่แนวหยากๆจักสิยิบอันใด๋ก่อน นำหนูนำตาไหล่หรอก <laughs> ไปบ่าเนี้ก่อ <laughs> นที่สิไายออกจอบ๊ายบายค่ะ